งานที่พรรคก้าวไกลเขาผลักดันก็คือการชงกฎหมายนิรโทษกรรมล่าสุดเมื่อวานนี้ที่เขา present ขึ้นมา สรุปคร่าวๆนะครับกฎหมายนิรโทษกรรมในรอบนี้นะครับมันก็ใกล้ๆสุดซอยไม่ถึงขั้นสุดซอยเท่าที่คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลเขาได้แถลงเนี่ยนะฮะแล้วก็พรรคก้าวไกลเขาได้โพสต์ลงใน Facebook ของเขาเนี่ยหลักการในที่นี้ก็คือว่าพรรคก้าวไกลเขาต้องการให้ออกกฎหมายฉบับนี้เพื่อให้สังคมกลับมาเริ่มต้นกันใหม่จำเป็นที่จะต้องยุตินิติสงครามต่อประชาชน
ก็ เรียน พี่น้องประชาชนและก็พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้
ให้ประชาชนที่เคยแสดงออกทางการเมืองโดยมีมูลเหตุความขัดแย้งทางการเมืองในช่วงเวลาดังกล่าวได้หลุดพ้นจากการดำเนินคดี
พรรคก้าวไกล เราได้ยื่น ร่างพระราชบัญญัติ นิรโทษกรรมแก่บุคคล ซึ่งได้กระทำความผิด
การนิรโทษ เป็นหนทางที่จะถอดฟืนออกจากกองไฟยุตินิติสงคราม
อันเนื่องมาจากเหตุการณ์ความขัดแย้ง ทางการเมือง
เพื่อเป็นก้าวแรกในการสร้างความยุติธรรมและการปรองดองอย่างยั่งยืนในสังคมต่อไป
ต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร นะครับ ซึ่งเป็น
คาดหวังว่ากฎหมายฉบับนี้จะเป็นหมุดหมายในการคืนชีวิตใหม่ให้แก่ประชาชน
ฝ่ายนิติบัญญัติ สำหรับ สาเหตุที่เราได้ยื่นพระราชบัญญัติร่างพระราชบัญญัติ
BBC เขาสรุปดังต่อไปนี้นะครับออกมาว่าใครได้รับอานิสงส์บ้าง
นิรโทษกรรมดังกล่าวนี้
ร่างกฎหมายนิรโทษกรรมฉบับก้าวไกลกำหนดให้บรรดาการกระทำใดๆของบุคคลซึ่งร่วมเดินขบวนและชุมนุมประท้วงทางการเมือง
ก็สืบเนื่อง นะครับ มาจากความขัดแย้งทางการเมือง ที่ยืดเยื้อ
ตลอดจนการกระทำทางกายภาพหรือการแสดงความคิดเห็นที่เป็นความผิดทางกฎหมาย
อย่างต่อเนื่องมาถึงปัจจุบัน นับตั้งแต่การชุมนุมครั้งแรก
ในช่วงเวลาตั้งแต่ 11 กุมภาพันธ์
ของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย
2549ก็จะรวม พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยแต่ว่า
เมื่อวันที่ 11
ไม่รวมพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยในช่วงแรกเพราะว่าพันธมิตรเขาเริ่มตั้งแต่ 48 แล้วทำไมไม่ย้อนไปถึง 48 ถ้าจะนิรโทษพันธมิตรด้วยต้องย้อนไปถึง 48 เพราะ 49 มันเป็นช่วงปลายๆแล้วช่วงก่อน ใกล้ๆรัฐประหารไม่เป็นไรโอเค แต่ว่าของก้าวไกลเขาให้เริ่มตั้งแต่
พฤษภาคม
11 กุมภาพันธ์ 49 ถึงวันที่พระราชบัญญัติฉบับนี้ได้มีผลบังคับใช้หากการกระทำดังกล่าวมีมูลเหตุจูงใจทางการเมืองให้ผู้กระทำพ้นจากความผิดโดยสิ้นเชิง
นะครับ 2549 โทษทีนะครับเป็น 11 กุมภาพันธ์ 2549 ซึ่งภายหลังก็ได้ลุกลามบานปลายนะครับ
ทั้งนี้เท่าที่ไม่ขัดต่อพันธกรณีตามกฎหมายระหว่างประเทศถ้าดูตามห้วงเวลาที่พรรคก้าวไกลกำหนดไว้
จน ในที่สุดก็เกิดการรัฐประหาร เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 โดยคณะปฏิรูปการปกครอง
นั่นหมายความว่าบุคคลที่เข้าข่ายได้รับอานิสงส์จาก กฎหมายฉบับนี้คือแกนนำและแนวร่วม
นะครับได้มี เป็นประมุข
ชุมนุมทางการเมือง
และต่อมาก็ยังมีการรัฐประหารซ้ำอีกครั้ง
กลุ่มสำคัญสำคัญอย่างเช่นกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยชุมนุมปี 49 แต่อันนี้นี่ผมตั้งคำถามจริงถ้าคุณจะนิรโทษให้มันใกล้สุดซอยและจะรวมถึงเสื้อเหลืองด้วยคุณต้องนิรโทษย้อนไปถึงปี
เมื่อวันที่ 22 พฤษภา
48 เพราะว่าพันธมิตรที่ถูกดำเนินคดีในปี 48 ก็มีนะถ้าผมจะไม่ผิดนะฮะมีนะหรือไม่แน่เขาอาจจะเช็คแล้วก็ได้แล้วมีแค่ 49 แต่ว่าไม่น่าจะมีแค่ 49 กลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ชุมนุม 2552 และ 2553 นะครับมันมีแดง 52 แล้วก็แดง 53 หลายคนตั้งคำถามได้ว่าโอ้โหนี่เรากว่าจะได้นิรโทษกรรมเนี่ยนะฮะหลายคนติดคุกติดตารางกันไปนานแล้วก็ได้ออกมาจากเรือนจำไปแล้ว คือมันก็ยังมีคนซึ่งติดคุกอยู่นะฮะแล้วก็ยังมีคนซึ่งมีคดีความติดตัวนะฮะมันก็จะเคลียร์คดีแต่สำหรับคนซึ่งเขานอนคุกไปแล้วแล้วออกมาแล้วเขาคงรู้สึกว่าโอ้โหทำไมกฎหมายมาช้าเหลือเกิน แล้วก็มีกลุ่มคณะกรรมการประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงประเทศให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือกปปส.ในปี 5657 ขบวนการนักศึกษาและประชาชนฝ่ายต่อต้านคสช.
จะไม่เข้าข่ายที่จะถูกนิรโทษกรรม ส่วนคดีอื่นๆนะครับ นอกจากที่ได้ยกเว้นเอาไว้ ก็ต้องอยู่ใน การวินิจฉัยของคณะกรรมการวินิจฉัยที่หนึ่ง นะครับเพราะว่า
ซึ่งชุมนุมในช่วงปี
ผมอธิบายว่า
57 ถึง 62 กลุ่มคณะราษฎรเนี่ยก็คือที่ชู 3 นิ้วแล้วก็เสนอแนวทางในการปฏิรูปเนี่ยชุมนุมในปี 63 และ 64 BBC เขาสรุปว่าใครไม่เข้าข่ายได้รับการนิรโทษก็คือการนิรโทษจะไม่ครอบคลุมการกระทำของคน3กลุ่มบรรดาเจ้าหน้าที่
มันมีบางคณะที่เรา ตกลง กันกับพรรคการเมือง นะครับว่า จะ ผลัดกัน งานกับรัฐบาล คนละครึ่ง นะครับ ซึ่งเป็น
รัฐที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สลายชุมนุม
หนึ่งในเงื่อนไขที่ในการเจรจาต่อรอง
หากเป็นการกระทำเกินสมควรเกินแก่เหตุการกระทำผิดต่อชีวิต
เรื่องว่า พรรคไหนได้ กรรมาธิการไหน
ตามประมวลกฎหมายอาญาหรือการกระทำผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา
ในลักษณะแบบนั้นเนี่ย ก็มี
113 คดีกบฏล้มล้างหรือเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญ
อีก คณะหนึ่ง
หรือคดีล้มล้างอำนาจฝ่ายนิติบัญญัติบริหารและตุลาการหรือคดีแบ่งแยกการปกครองอันนี้ไม่ครอบคลุม
เราก็ ในฐานะ นะครับ แกนนำ ฝ่ายค้านเนี่ยก็มีการ แบ่ง
แล้วก็กลุ่มบุคคลซึ่งส่อว่าจะไม่ได้เข้าเกณฑ์ตามกฎหมายนี้ก็คือเจ้าหน้าที่รัฐโดยเฉพาะทหาร
การนะครับ จำนวนหนึ่ง ให้กับพรรคร่วมฝ่ายค้าน
ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการสลายการชุมนุม
ไม่ได้มีจำนวนสส
คนเสื้อแดงเมื่อปี
ก็แบ่งกันทำงานกันครับ
53 และมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 92 ศพในรอบนั้นเนี่ยที่สลายชุมนุมเนี่ยคนที่ลงมือสลายชุมนุมจะไม่ได้รับการนิรโทษ
ว่าจะสลับกัน เว้น หนึ่งสมัยเว้นหนึ่งสมัยอะไรแบบนี้นะครับเป็นต้น นะครับเพื่อที่จะทำให้
ก็คือคุณชัยธวัฒน์เขาชี้แจงว่าไม่มีปล่อยให้ผู้พ้นผิดลอยนวลจากหน่วยงานรัฐแต่ไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐที่ถูกดำเนินคดีใดๆจนนักวิชาการอาจจะเรียกขานว่าเป็นอภิสิทธิ์ความพ้นผิดลอยนวลหรือวัฒนธรรมลอยนวลพ้นผิดเนี่ยไม่มีนะฮะก็คือเขาจะไม่ปล่อยเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งลงมือในการปราบประชาชนในช่วงปี 53 กลไกการนิรโทษร่างกฎหมายนิรโทษกรรมฉบับก้าวไกลกำหนดให้มีคณะกรรมการวินิจฉัยชี้ขาดการกระทำความผิด
บรรยากาศในการทำงานร่วมกันเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดี คือตอน มีการพูดคุยกันครับคือตอนนี้ต้องแจ้งว่าผมเองไม่ทราบว่าณปัจจุบันตอนนี้ ในแต่ละห้องกรรมาธิการเนี่ยมี ที่อะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมพูดจากการที่ได้ ชี้แจง นะครับทำความเข้าใจกับสสในพรรคทั้งหมดแล้ว
เพื่อการนิรโทษกรรม
เพราะว่า
9 คน
หลังจากที่
ซึ่งประธานรัฐสภาเป็นผู้แต่งตั้งประกอบไปด้วยประธานสภาผู้แทนราษฎรผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร
วิป นะครับเองเนี่ยได้ มีการเจรจาต่อรองต่างๆในตามที่ประชุมนะครับ
บุคคลซึ่งได้รับเลือกจากคณะรัฐมนตรีบุคคลซึ่งได้รับเลือกจากสภาผู้แทนอีก 2คน
ประธานสภานะครับในการพยายามเรื่องให้ประธานกรรมาธิการเนี่ย
มีผู้พิพากษามีอดีตผู้พิพากษาในศาลยุติธรรมเสนอโดยที่ประชุมใหญ่
พูด แจ้ง กับเพื่อนสมาชิก
ศาลฎีกา
นะครับ
ตุลาการอดีตตุลาการศาลปกครองพนักงานอดีตพนักงานอัยการและก็เลขาธิการสภาผู้แทน
ตอนนี้ ยังขอยังไม่ทราบจริงว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ
ก็จะมีขั้นตอนในการทำงานตรงนี้มันจะผ่านได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับพรรคเพื่อไทย เพื่อไทยเอาด้วยไหมนิรโทษกรรมกึ่งสุดซอยแบบนี้ซึ่งไม่รวมไปถึงเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งใช้กำลังในการสลายการชุมนุมโดยเฉพาะยิ่งในช่วงเหตุการณ์ปี 53 ไม่รู้อันนี้ ลูกบอลก็จะอยู่ในคอร์ตถ้าจะใช้สำนวนภาษาอังกฤษคือลูกบอลจะอยู่ในคอร์ตของพรรคเพื่อไทยก็เดี๋ยวรอดูว่าเพื่อไทยจะว่าอย่างไรถ้าเพื่อไทยและก้าวไกลผลักดันกฎหมายฉบับนี้ให้ผ่านได้ด้วยกันเนี่ยเราก็จะเห็นคนซึ่งต้องติดคุกติดตารางผมไม่แน่ใจเอาจริงๆว่าโดยเนื้อหาซึ่งเขาร่างมาเนี่ย มันจะมีผลอย่างไรกับนักการเมืองซึ่งมีคดีติดตัวซึ่งเป็นคดีติดตัวซึ่งในหลายๆกรณีไม่เป็นธรรมนะครับนักการเมืองซึ่งถูกดำเนินคดีในช่วง 20 ปีที่ผ่านมามีเยอะแยะมากมายซึ่งบริสุทธิ์มีนะฮะที่บริสุทธิ์ไม่ใช่ไม่มีมีคำวินิจฉัยจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากผู้ซึ่งมีความเชี่ยวชาญด้านกฎหมายซึ่งไม่ได้อยู่ บนศาลเนี่ย ก็มีในส่วนนั้นมีการนิรโทษไปถึงไหมคงจะไม่แต่ถามว่านักการเมืองเป็นหุ้นส่วนสำคัญของฝ่ายซึ่งถูกกระทำในรอบที่ผ่านมาในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาใช่หรือไม่ใช่ ใช่นะฮะ ไม่ได้แตกต่างจากราษฎรโดยทั่วไป ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะนิรโทษทำให้ คดีทางการเมืองของหลายคนซึ่งติดอยู่ไม่ว่าจะเป็นแกนนำม็อบหรืออดีตรัฐมนตรีแต่ละท่านเนี่ย จะหลุดพ้นคดีหรือเปล่าคือมันไม่ได้ล้างมลทินไง ปัญหาในรอบนี้ผมเข้าใจว่ามันไม่ได้เป็นพรบล้างมลทิน พอไม่ได้เป็นพรบล้างมลทินเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นนักการเมืองซึ่งเคยถูกพิพากษาแล้วเนี่ยพรบนิรโทษกรรมอันนี้ไม่มีผลนะ คือผมเข้าใจว่าไม่มีผลนะฮะถ้าเป็นนักการเมืองซึ่งถูกพิพากษาแล้วมันไม่ได้ล้างมลทินคุณคราวนี้สุดซอยดีกว่าไหมสุดซอยในแบบที่ล้างมลทินทุกคนไปเลยรวมทั้งทหารที่สลายชุมนุมปี53ด้วย ผมคิดว่าสุดซอยมันก็คงจะผ่านยากขนาดไม่สุดซอยก็ยาก ก็ไม่ง่ายนะฮะไม่ง่ายแต่ว่าไอ้นิรโทษกรรมเนี่ยผ่านได้ถ้าเพื่อไทยเอาด้วยเต็ม ถ้าเพื่อไทยเอาด้วยเต็มๆนะผ่านได้นะครับเพราะว่าก้าวไกลเขาผลักดันเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่แน่ใจว่าเบื้องหลังเขาคุยกันหรือเปล่า บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเบื้องหลังเขาอาจจะคุยกันก็ได้ว่าเดี๋ยวจะช่วยกันนะฮะหรือตอนนี้คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วผมก็ไม่รู้